นี่คือทุเรียนลูกนี้นะครับ ลูกที่เปลือกบางแล้วก็ เดี๋ยวกินเลยครับ แห้งมากนะครับ เม็ดแห้งมาก เม็ดแห้งแล้วก็หวาน ลองดู เดี๋ยวชิมให้ดูเลยเนาะ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ วันนี้ผมมีทุเรียนมานะครับ ทั้งสองภาคด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับ วันนี้ผมเดินทางกลับจากจันทบุรีนะครับ วันนี้เดินทางไปเอาทุเรียนมาเนาะโอ้โห วันนี้บอกเลยว่า ขายดีมากนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูทุเรียนจันทร์ด้วยนะ หลายท่านอาจจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยได้ทุเรียนจันทร์มายังไง ผมมีทุเรียนจันทร์มาวันนี้นะครับอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนตากล้องขยับเข้ามานิดนึงนะครับ วันนี้ผมมีทุเรียนใต้มานะผมบอกเลยว่าเปลือกบางมากเลยเนี่ย ยังไม่ทันได้แกะเลยแตกแล้วนะครับ ลูกนี้ตั้งใจจะเก็บไว้กินเองเนาะลูกนี้ตั้งใจเก็บไว้กินเองนะครับ เนื้อสวยมากเลยแห้งดีจังเลยทุเรียนใต้ล็อตนี้บอกเลยว่า นี่ เนื้อแห้งนะครับ แม่ค้าที่ขายส่งให้มาวันนี้นะแม่ค้าที่ขายก็น่ารักดีนะครับอ่ะให้ดูก่อนกี่กิโลวันนี้เดี๋ยวให้ดูกี่กิโล เปลือกบางดีจังเลยตากล้อง กิโลเนี่ย2 กิโล2 กิโล <coughs> 1 ขีดนะครับ ดูเนื้อเดี๋ยวผมแกะเนื้อให้ดูนะครับอ่ะ มาดูนี้ก่อน อันนี้เป็นทุเรียนของทางจังหวัดจันทบุรีนะครับ ผมได้มา2ลูกด้วยกันนะครับ ที่จันทร์หายากมากเลย แต่ก็มีอยู่แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับ เอามาก็กลัวว่าพวกเราเนี่ยจะกินกันไม่ มันแพงอ่ะนะครับพูดกันตรงๆเลยนะครับ ค้าขายกันค่อนข้างที่ลำบากก็เลยตัดสินใจเอามาแค่ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ยังพอมีเหลืออยู่2ลูกเนี่ยดูหนาม ตัดไม่กี่เพิ่งตัดประมาณเมื่อวานนี้นะครับ ตัดเมื่อวานนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่เนาะนี่ นี่จะพูมันรีบหน่อยส่วนตัวนี้ก็พอได้นะครับ แต่ก็ยังไม่สุกประมาณ 2 วันเนาะ ประมาณ2 วันนะครับ นี่เป็นทุเรียนของจันทบุรีนะลูกนี้กี่โลชั่งดูนะครับ ภูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ลูกใหญ่ก็มีอยู่ไม่ได้เอามาให้ดู2ลูกนะครับ หลายท่านไม่เชื่อนะว่ายังมีอยู่นะครับ แต่ก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ ทุเรียนจันทบุรีเนาะอ่ะวันนี้ไปดูที่แถวแถวต้นมาก็เริ่มออกดอกกันแล้วเนาะ เริ่มออกดอกกันแล้วนะครับ อันนี้ของจันทบุรีมาดูเนื้อตรงนี้นี่ เดี๋ยวแกะเลย ดีอย่างหนึ่งนะครับ ดีอย่างคือ ไม่ต้องอะไรมากเลยกรีด แกะได้เลยนะครับ นี่ดูเนื้อดิแห้งนะครับ นี่แห้งดี เหลืองดี แก่ดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าจะได้ เนื้อเยอะไหมนะครับ ลูกนี้2 โล 1เนาะเปลือกบางมากเลย บางเฉียบเลยทีเดียวเชียว ถูกใจ เดี๋ยวแกะให้กับทุกท่านได้ดูเลยตากล้องมา อันนี้กินเองนะไม่ขายนะเดี๋ยวมีดราม่าอีกไม่ต้องกลัวดราม่าอันนี้กินเองนะครับ ตากล้องเราก็เป็นห่วงนะครับ นี้ไว้กินเอง ดูถ้ามันเปลือกบางแบบนี้แล้วมันแกะแบบนี้เราสามารถที่จะ นี่เลยแหวกได้เลยเนาะใครอยู่ใกล้แวะมาชิมเลยเดี๋ยวแอดมินให้ชิมนะครับ ไม่ต้องใช้นี่เลยเนาะ มีดแทบไม่ต้องใช้นะครับ ฉีกได้เลยเนาะอึ๊บ นี่โอ้โหดูดิตะกล้อง แห้งมากนะครับ แห้งมากนี่ แห้งมากนะครับไม่เละไม่อะไรเลยนะครับเป็นทุเรียนของใต้นะครับถ้ำสิง ไม่เละเลยนะครับ ถ้ำสิง ถ้ำสิงอยู่ชุมพร อันนี้กินเองเนาะไม่ได้ขายนะครับแต่ใครอยู่ใกล้แวะมาเลยมาชิมเลย เปลือกบางแล้วก็ เนื้อแห้งดีมากนะครับ เป็นทุเรียนใต้อาจจะแกะเลย แกะด้วยเผื่อมีใครเขามากินกับเราเนาะแวะเข้ามาชิมได้นะครับที่ ติดต่อมาเลยเดี๋ยวผมพาชิมได้อยากกินอะไรนะครับผลไม้ก็มีไม่ว่าจะเป็นมะละกอเป็นกล้วย <laughs> นี่ผลวันเนี้ย โอ้โหแห้งดีจังเลยนี่ ทุเรียนใต้นะครับแห้ง มันมีเอกลักษณ์ของมันทุเรียนใต้ มาเลยนี่ ง่ายๆเลยนะครับ ลูกนี้2 โล 1เนาะ2 โล 1เราขายกิโลกรัมละ160นะครับ160เท่านั้นเองไม่แพงเลยเนาะ มาจากจันทบุรีสดๆเลยนะเนี่ยเราเพิ่งมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับวิ่งมาถึงปุ๊บ เอาทุเรียนลงก็ พอดีเราโพสต์ลงทางโซเชียลนะเขาก็เลยมารอกันแล้วนะครับยังไม่ทันได้เอาลงจากรถเลยไปเลือกบนหลังรถนี่ค่อยๆแกะนะลุ้นไปด้วยกันโอ้โห นี่ เป็นทุเรียนที่แอบมากโอ้โห อ่ะนี่160คูณ2นี่300กว่าบาท อ่ะ แอดมินเอาไว้กินเองเนาะ กินเองก็นี่เลยนะครับ นี่คือทุเรียนลูกนี้นะครับลูกที่เปลือกบางแล้วก็ เดี๋ยวกินโชว์เลยก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆละเนาะเดี๋ยวกินลองกินดู เราจะบอกรสชาตินะครับว่าหวานขนาดไหน เดี๋ยวพูไม่ใหญ่มากเพราะว่า กล้องมา เข้ามาใกล้เลย โอ้โห หวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นะครับ แห้งมากนะครับ เม็ดแห้งมาก เม็ดแห้งแล้วก็หวาน ลองดู เดี๋ยวชิมให้ดูเลยเนาะ แห้งแล้วก็หวานดีมากเลยนะครับ นะครับ นี่คือทุเรียน มัน ไม่มีรสชาติขมไม่มีอะไรเลย ก็คือหวานละมุนไปเลยเนาะนี่160เท่านั้นครับ เราขายอยู่เนาะ160นะครับ ได้มาไม่มากนะครับ ได้มาไม่มาก หลายท่านบอกอยากมาอุดหนุนจะไปอุดหนุนที่ไหนได้นะครับ yutthapong Channel เดี๋ยวลองติดต่อมานะครับ เผื่อว่า มันได้ทุเรียนมาเยอะก็จะขายทางโซเชียลด้วยนะครับ แต่ว่ามันได้มาไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ก็พอขายแถวนี้ก็ ไม่พอกันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ นี่อยากให้ดูนะครับ ทุเรียนใต้ทุเรียนจันทร์เดี๋ยวทุเรียนจันทบุรีสุกเมื่อไหร่จะแกะให้ได้ดูกันนะครับ หวานดีจังเลยเนาะ160เท่านั้นครับ วันนี้ขายเนาะ แพงไหมครับ ถ้าแพงลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ160เนาะ160นี่ของจันทบุรีจันทบุรีนะครับ จันทบุรีนะครับ ได้มา2ลูกอันนี้จะไว้ชิม แล้วเดี๋ยว ทุเรียนสุกจะถ่ายคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ว่าเนื้อจันทร์ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ช่วงทวายแล้วก็ออกลูกมาช่วงนี้มันจะหวานไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะกี่นาทีแล้วครับเนี่ย โอเค อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดต่างๆ ที่ผมไปถ่ายนะครับเข้าไปอุดหนุนพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ ที่ค้าขายตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ค้าขายลำบากก็ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ วันนี้ว่างๆครับถ่ายคลิปทุเรียนให้ดูนะลูกนี้300กว่าบาทนะ300กว่าบาทถือว่าคุณภาพมากนะครับ แห้งดีร้านนี้ทุเรียนดีนะเนื้อแกะให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าบอกว่านี่เลย กูดนะครับ ซื้อไป กินหมดแล้วกลับมาซื้อใหม่เลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจไม่ว่าผมทำคลิปอะไรนะครับถ่ายทอดออกมาลงโซเชียลก็เข้ามากดติดตามกด ดูนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับผลไม้ก็มีหลากหลายนะครับที่ร้านโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ